ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 10 เมษายน 2567 มี 6 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดครับในวันที่ 10 เมษายน 2567 นี้ ใครที่มี 6 ข้อนี้คุณจะไม่ได้เงิน 1,000 บาท มาดูกันว่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่า ง่ายๆครับก็คือใน 6 ข้อนี้เนี่ยคุณ จะต้องไม่มีสักข้อถึงจะได้เงินนะครับ หากคุณมี 6 ข้อนี้ข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ก็คือจะทำให้คุณไม่ได้เงินนั่นเอง มาเช็คไปพร้อมกันทีละข้อกับผมครับ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยจะได้ทุกคนแน่นอนหากผ่านไปตามที่ผมได้บอกเอาไว้ในคลิปนี้ครับ ข้อที่1ครับถ้าเกิดคุณมีไม่ได้เงินคือ อายุต่ำกว่า 60 ปีนะครับคำว่าอายุต่ำกว่า 60 ปีในที่นี้เนี่ยก็คือไล่ไป เรื่อยเลยนะครับ ตั้งแต่ 59 ไล่ลงไปนะครับ จน 40 ไล่ไป 30 ไล่ไปนะครับ 20 ไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้เนี่ยคือ จัดว่าอายุต่ำกว่า 60 ปี เพราะว่ากลุ่มอายุต่ำกว่า 60 ปีตรงนี้ไม่จัดว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุนับตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับ หากอายุของคุณ ยังไม่ถึงนะครับ 60 ก็ยังไม่เป็นผู้สูงอายุ ดังนั้นครับ หากคุณ มีข้อนี้คืออายุต่ำกว่า 60 ปี คุณก็จะไม่ได้เงินตรงส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือข้อแรก แต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่า คุณเนี่ยเช็คแล้วนะครับ คุณอายุ 60 ปีแล้วก็มากกว่า 60 ปีขึ้นไป คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุคุณจะได้นะครับ นี่คือข้อที่ 1 อายุต่ำกว่า 60 ปี นะครับ ถ้าคุณมีจะไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ครับ ข้อที่ 2 คุณ ไม่เคยลงทะเบียน หรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อนนะครับ หากคุณเป็นกลุ่มที่ ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยนะฮะ ก็คือคุณไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยว่ามีการเปิดรับลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ คุณ ก็ไม่ได้ไปลงทะเบียน แล้วหรือว่าคุณลงทะเบียนก็จริง แต่ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ผ่านกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับทำให้คุณไม่ผ่าน ตรงนี้เนี่ยหากคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินเช่นเดียวกัน เพราะว่าคุณจัดเป็นกลุ่มที่ไม่ลงทะเบียน การไม่ลงทะเบียนนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยให้สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุก็จริง แต่จะให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้น หากคุณไม่ได้แจ้งความประสงค์ว่าจะรับตรงนี้ คุณก็จะไม่ได้ตรงส่วนนี้ครับ นี่คือในส่วนของข้อที่ 2 ต่อไป ข้อที่ 3 ครับ คุณไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเลยไม่ว่าจะเดือนไหนนะครับในเดือนมีนา67นะครับกุมภา67มกรา67ธันวา66ไล่ไปเรื่อยๆนะครับพฤศจิกายน66ไล่ไปเดือนก่อนหน้านี้คุณไม่เคยรับเงินมาก่อนเลย หากคุณไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะไม่ได้อีกหากคุณยังไม่ไปลงทะเบียนนะครับแต่หากว่าคุณไปลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเสร็จไม่แน่ว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนแรกที่คุณได้เงิน ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่3ถ้าคุณมีข้อนี้ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนนี้มาก่อนก็จะ ไม่ได้เงิน อันนี้ก็คือ ข้อที่3ต่อไปข้อที่4ครับบัญชีธนาคารเนี่ยที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเพื่อรับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นๆนะครับมีการปิดใช้งานไป เมื่อปิดใช้งานจะทำให้เงินไม่สามารถโอนเข้าบัญชีของคุณได้ ดังนั้นข้อนี้สำคัญมากๆครับ บัญชีธนาคารที่มีให้ไว้กับทางภาครัฐนะครับต้องคอยเช็คอย่างสม่ำเสมอว่ามีการเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่า ถ้ามีการปิดใช้งานไปให้เปิดให้เรียบร้อยหรือมีการปิดอย่างกระทันหันให้เปิดใช้งานให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้สำคัญต่อคุณมากๆเพราะว่า ตรงนี้ชี้ชะตาชี้ผลเลยว่าคุณจะยังคงได้รับ เงินเข้า แล้วจะได้เงินตรงนี้หรือเปล่านะครับหากคุณมีข้อนี้คือบัญชีมีการปิดใช้งานเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เงินครับนี่คือข้อที่4ต่อไป ข้อที่5ครับ ผู้ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย มีการไม่มีชีวิตอยู่คือเสียชีวิต กระทันหันนะครับหรือ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณอาจจะดูเผื่อญาติคุณหรือคนในครอบครัวคุณหรือใครก็แล้วแต่นะครับ คือหากเสียชีวิตปุ๊บ ถ้าเสียชีวิตในระหว่างที่ ตรงนี้เนี่ยได้วันที่10เมษายน เสียชีวิตระหว่างวันที่1ถึง10เมษายนเนี่ยก็สามารถยื่นเรื่องเพื่อขอเงินตรง 1,000 ตรงนี้ได้นะครับแต่หากว่า คุณไม่ได้ยื่นเรื่องอะไรมาก่อนเลยนะครับตรงนี้ก็จะ เงินก็จะถูกตัดออกไปได้นะดังนั้นเนี่ย หากว่าเป็นคนที่รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับไม่มีชีวิตอยู่ ก็ให้รีบแจ้งเรื่องให้เรียบร้อยนะครับ หากเสียชีวิตกระทันหันก็จะไม่ได้เงินนะครับดังนั้นเนี่ยหากคุณมีข้อนี้ ก็จะไม่ได้เงินตรงนี้นี่คือข้อที่5แล้วข้อที่6ครับถ้าคุณมีข้อที่6ก็จะไม่ได้เงินเหมือนกัน ข้อที่ 6 ก็คือคุณเนี่ยไม่รู้เลยว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามขั้นบันไดนะครับหรือว่าได้เงินตามอายุ ได้อย่างไรล่ะก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ตามเรทของอายุนะครับสำหรับคนที่จะได้ 1,000 เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจะต้องเป็นกลุ่ม ที่อายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้ 1,000 บาทครับหากคุณยังอายุไม่ถึง 90 ปีขึ้นไปก็จะยังไม่ได้ 1,000 บาท ก็ยังจะได้เป็นเรทอื่นนะครับซึ่งเรทที่จะได้ก็จะเป็นไปตาม นี้เลยนะครับ 60-69 ได้ 600 70-79 700 80-89 ได้ 800 และ 90 ปีขึ้นไปเนี่ยได้ 1,000 บาท จะเป็นเรทนี้ที่คุณจะได้รับนั่นเองนะครับ หากเป็นเรทอื่นนะครับที่เป็น 1,000 บาททั่วหน้าทุกกลุ่มทุกอายุเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีการสรุปชัดเจนนะครับว่าจะมีการให้จริง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเงิน 3,000 บาทเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยก็ยังไม่มีการสรุปอย่างแน่ชัด แต่ที่สรุปได้แน่แล้ว คือเป็นเกณฑ์แบบนี้ครับอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท นะครับหากนะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู หากคุณอายุ 68 ปีเนี่ยได้ 600 อายุไม่ถึง 70 ปี 69 ปีได้ 600 อายุ 74 ปีเนี่ยได้ 700 อายุ 83 ปีได้ 800 อายุ 95 ปีได้ 1,000 บาท หรืออายุ 99 หรือ 100 ปีอะไรเงี้ยก็ได้ 1,000 บาทนะครับนี่คือสูงสุด ยังคงเป็นเรทนี้นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเงินเนี่ยจ่ายตามแบบนี้นะครับเขาก็จะ อย่างเช่นคุณอาจจะเข้าใจว่าคุณอาจจะได้ 1,000 บาทใช่ไหมครับแต่ถ้าตอนนี้คุณอายุ 65 คุณก็จะได้ 600คุณอาจจะเข้าใจว่าคุณได้ 1,000 บาทแต่ตอนนี้คุณอายุ 83 คุณก็ได้ 800 หรือคุณอาจจะเข้าใจว่าคุณได้ 1,000 บาทแต่ตอนนี้คุณอายุ 75 ก็จะได้ 700 จะได้เป็นตามขั้นบันไดนะครับอันนี้ให้ทุกท่านได้เคลียร์และเข้าใจกันแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง หากคุณเป็นตามที่ผมบอกครับ คุณมีทั้งหมดที่ผมบอก 6 ข้อนี้คุณจะไม่ได้เงิน 1,000 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในเดือนเมษายน 67 จะได้เงินวันพุธที่ 10 เมษายน 67 ครับเงินจะโอนให้กับคุณเข้าบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ ให้เปิดใช้งานเอาไว้ด้วยนั่นเองครับผมจะสรุปให้คุณอีกครั้งหนึ่งทั้ง 6 ข้อ มี 6 ข้อนี้ไม่ได้เงินครับข้อที่ 1 อายุต่ำกว่า 60 ปีไม่ได้เงิน ข้อ 2 ไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุไม่ได้เงิน ข้อ 3 ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเลยก่อนหน้านี้มาก่อนก็ไม่ได้เงิน ข้อ 4 บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยมีการปิดไปแล้วปิดใช้งานไปทำให้เงินโอนเข้าไม่ได้ก็ไม่ได้เงิน ข้อ 5 ผู้สูงอายุนะครับ มีการ ไม่มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตนะครับก็จะไม่ได้เงิน แล้วก็ข้อที่6แต่ถ้าแจ้งเรื่องทันก็ได้เงินนะครับข้อ5เนี่ยแล้วก็ข้อ6ไม่รู้ว่าจำนวนเงินที่ได้ได้ตามขั้นบันไดนะครับ ถ้าได้ก็จะได้ไม่ตามที่คุณคิดนะครับบางคนอาจจะคิดว่าทุกคนได้ 1,100 ไม่ใช่ครับได้ตามเรทอายุที่ผมได้บอกไป60ถึง69ได้600 70 79ได้700 80ถึง89ได้800และ90ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาทจะเป็นเรทตามนี้ครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับได้เงินในวันพุธที่10เมษายน67โอนเข้าบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเลยครับ นี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันถ้าคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนได้หลังวิดีโอนี้ไปดูได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ